สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับ สว่านไร้สาย สาม ระบบ OSUKA ครับผม
นี่เลย เริ่มจากหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ เป็นแบบการรีวิวที่แบบเรียวๆเลย เพราะเราจัดหาเพื่อมาใช้งานจริงครับผม นี่ฮะหน้าตาด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย เป็น OSUKA นี่อุปกรณ์ภายในที่เขาจะแถมให้มานี่ก็จะเป็นตัวลูกยางสำหรับ การฝุ่นเวลาเราเจาะ แล้วก็จะมีดอกให้มาเป็นดอกขนาด หก มิล ยาว สิบห้า เซน นี่ฮะ แล้วก็จะมีดอกสำหรับ แปด มิล สิบห้า เซนเช่นกัน สิบ มิล สิบสี่ มิล จะเป็นแบบ สำหรับดอกสกัดที่เป็นปลายแหลมแล้วก็เป็นแบบปากแบนฮะ นี่เป็นสว่านไร้สาย ใช้แบตเตอรี่ครับผม สามระบบรับประกัน หก เดือน นี่หน้าตากล่องเขาก็จะประมาณนี้สวยงามเลยก็มีความใหญ่อยู่พอสมควร นี่ครับตัวชาร์จ input เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบตเตอรี่เขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ครับผม กระแสอยู่ที่ สี่ แอมป์ เป็นตัว Impact Rate ก็คืออัตราการกระแทกของเขาเนี่ย ห้าพันสามร้อย ต่อนาทีครับผม ตัว Max Diameter หรือว่าตัวดอกเขาสูงสุดเนี่ย ยี่สิบหก มิลในการจับดอก ด้านบนก็จะเป็น แบรนด์ของเขา OSUKA นี่ ที่สำคัญคือ การรับประกันของเขาซึ่งเขามั่นใจว่าของเขาคงทนและ แข็งแรงแน่นอนเขาถึงกล้ารับประกันครับผมก็สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนก็ได้เลย ส่วนอุปกรณ์กล่องก็นี่มีความแข็งแรงทนทาน ตีภายใต้แบรนด์ของ OSUKA กล่องเขาจะมีตัวปิดเปิดตัวนี้ เราไม่ต้องกลัวกล่องแตกนี่ สบายแข็งแรงทนทานครับผม นี่พอเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้
นี่เลยสิ่งสำคัญ ก็คือใบรับประกัน แล้วก็คู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานของ OSUKA เป็น ภาษาอังกฤษ โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวครับผมเป็นตัวมอเตอร์ brushless ครับ cordless rotary hammer นั่นก็คือเป็นแบบโรตารี่ คือการเจาะเจาะกระแทกได้แบบสบายๆครับผม ตัวคู่มือ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นยางกันฝุ่นเวลาเราเจาะเนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ย ทาบไปกับผนังในการเจาะตัวฝุ่นก็จะเก็บอยู่ด้านในนี้เราก็จะไม่ต้องมาทำความสะอาด มากมายฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ หรือว่าดอกที่เขาแถมให้มา อย่างที่ผมได้แนะนำไปตอนแรกแล้วเขาก็จะแถมพวก ดอกแปดมิลหก หกมิลสิบมิลแล้วก็ดอกกระแทก เป็นแบบ ปลายแหลมแล้วก็ ปลายแบน ในการที่จะสกัด ส่วนขาจับของเขาจะเป็น เอส ดี เอส Plus นี่แค่ทำการเสียบ แล้วก็ล็อกและใช้งานง่าย ส่วนวิธีการใส่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูต่อไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับระดับหรือว่าปรับระยะความลึกในการเจาะ เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูอีกที ให้ดูเกี่ยวกับว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสว่านโอ้ยน้ำหนักนี่อยู่ราวๆประมาณสองกิโล ประมาณนี้ยังไม่รวมแบตเตอรี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ OSUKA หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์ สี่แอมป์ นี่ฮะ เขามีแบรนด์ พลาสติกถือว่า แข็งแรงนะ เพราะว่าดูแล้ว ถ้าหล่นดูแล้วไม่น่าจะแตกอะ ตัวนี้จะเป็นตัวกดในการที่จะเลื่อนเปลี่ยนแบต ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่ครับผม ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถที่จะหาซื้อเพิ่มเติมได้ ต่างหากเช่นกันครับผม นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว Input หนึ่งร้อยสิบโวลต์ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ฮะ Output จะเป็น สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ Output จะเป็น สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์ครับผม เป็น Auto Adjust ดี ซี สี่แอมป์ ก็คือเราเสียบแบตเข้าไปเนี่ยเขาก็ จะทำการปรับเปลี่ยนเป็นแบบอัตโนมัติหรือ auto ให้เลยครับผม นี่ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง สว่าน นี่ครับ ตัวนี้หน้าตาตัวนี้ก็จะเป็นมือจับ มันก็จะง่ายเวลาเราจับในการเจาะก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เราก็ล็อกให้แน่นได้ ส่วนตัววัดระยะที่ผมบอกว่า ไว้ตั้งการเจาะความลึกเนี่ยเราก็แค่ ใส่ตัวนี้เข้าไป ให้ตรงกับล็อกเขาแล้วก็กด ด้านหน้านี้ ให้มันตรงนิดหนึ่ง ฟึบเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ให้ตรงร่อง เดี๋ยวไม่ค่อยถนัด นี่ถ้าเราจะเจาะ ให้ลึกแค่ไหนเราก็ ปรับระดับเอา ตัว เหล็กตัวนี้ก็จะไปชนกับผนังก็เป็นการเจาะวัดระยะ ตัวนี้ก็ปรับได้ จะเอา มากน้อยแค่ไหนลักษณะนี้ แต่ส่วนมากผมจะใช้การ พันเทปแล้วก็ กะเอาการใช้งานแบต เราก็แค่เอาแบตเข้ามา เสียบให้ตรงร่องและดังคลิกเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ ตัวแบต พอประกอบเสร็จก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ สามารถถือได้มือเดียว ไม่หนักมากแล้วก็ไม่ถึงกับเบาหวิวครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยกัน กดโอ้โหฟังเสียงครับผม โอ้โหนี่เสียงแบบการกดเต็ม ถือว่ามอเตอร์ใช้ได้เลยทีเดียว ธรรมดาครับเป็นมอเตอร์ brushless มีอยู่ด้วยกันสามโหมดครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแบบสว่าน หรือการเจาะการเปลี่ยนโหมดโดยการกดปุ่มสีแดงตัวนี้แล้วก็ทำการเปลี่ยนโหมด กดไปได้สามระดับ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบการเจาะแบบเจาะกระแทก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของค้อน หรือว่าเป็นการ สกัดนั่นเอง นี่ภายลักษณ์รูปด้านหน้าด้านนอก นี่ด้านข้างนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่อง การเจาะเหล็กเจาะปูนเจาะไม้ครับ นี่ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่าเป็นการจับดอกแบบ เอส ดี เอส Plus ครับผม ก็คือการสวมเร็ว วิธีใส่ดอกนี่เราก็ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ ใส่ลงไป ให้ตรงร่องเขาพลิกซ้ายพลิกขวาหน่อยให้ดังกรึกอะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จละมันก็จะดึงไม่ออกละนี่ฮะ นี่ ตอนใช้งานแล้วก็สกัดได้เลย นี่คือการเปลี่ยนโหมด แต่เราจะต้องเปลี่ยนดอกตัวนี้ก่อนให้เป็นแบบดอกสว่านหรือว่าดอกเจาะนั่นเอง ส่วนวิธีการถอดดอกก็ไม่ได้มีอะไรยากครับผมเพียงแค่ กดลงตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ง่ายๆ โอเค รูปลักษณ์ภายนอกก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ นี่คุณสมบัติและเป็นรุ่นโมเดล speed ต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยไปทดลองการเจาะแบบหนักหน่วงกันเลยครับผม และที่ผมจะทำการทดสอบในการเจาะนั่นก็คือแผ่นปูน หรือว่าที่เรียกว่าเป็นแผ่นสำเร็จตัวนี้ ซึ่งมีความหนาอยู่ราวๆประมาณ สองนิ้วครึ่งและมีความแข็งแรงมากเพราะว่าเป็นคอนกรีตที่เขาทำพื้นครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเจาะโดยการใช้ดอกขนาด หกมิลมีความยาวอยู่ สิบห้าเซนผมจะเจาะลงไปแบบ ให้สุดดอกเลยดูซิว่าเครื่องตัวนี้จะสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่า วิธีการใช้งานก็เพียงแค่เสียบดอกนี้ลงไป ตรงๆง่ายๆแค่นั้นเอง ขยับนิดนึงให้ดังคลิก นี่ โอเคแล้วเราเริ่มเจาะกันเลย สุดยอดครับผม เพียงแค่การเจาะด้วยมือเดียวก็สามารถที่จะทำได้แบบง่ายๆเลย โดยการที่เราเจาะแผ่นคอนกรีตสำเร็จตัวนี้ ดูเหมือนแบบเครื่องเนี่ยเขาดูดเข้าไปเลยครับผม เราไม่ต้องแบบเพิ่มแรงกดเลย เพราะตัว hammer ที่เขากระแทกในการเจาะเนี่ย เป็นการสับค้อนได้ดีมากครับผม ทำให้เราไม่ต้องแบบออกแรงในการเจาะเลยฮะ โอ้โห สุดยอดครับผม และนี่คือดอกขนาด แปด มิลที่มีความยาว สิบห้า เซนติเมตร เดี๋ยวผมจะเจาะไปให้สุดดอกเลยดูซิว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหนครับผม สุดยอดครับผม อันนี้คือการเจาะแบบให้เห็นแบบชัดๆ โดยที่ผมไม่ได้เร่งวิดีโอแม้แต่นิดเดียว ในการเจาะหนึ่งรู ขนาด แปด มิลแบบเจาะได้แบบง่ายๆด้วยสว่าน OSUKA ตัวนี้ครับผม และผมก็ได้ไปเอาดอกขนาด ความกว้างของ diameter ดอกตัวนี้เนี่ย สิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งเทียบกับตัว แปด มิล ต่างกันแบบสิ้นเชิงครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยขนาด สิบ มิล นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดูเป็นแบบ สิบเก้า มิล ที่เป็นดอกใหญ่มากแล้วทดลองเจาะดูซิว่าเครื่องนี้จะใช้งานได้หรือเปล่า เป็นมอเตอร์ brushless แทนการใช้งานดอกที่เขาแถมให้มา เนี่ยการใช้งาน ก็ใส่แบบง่ายๆอย่างนี้เลย หมุนลงไป นี่ดังคลิกก็ใช้งานได้ละ ทดลองกันเลยครับผม สุดยอดครับผม เป็นไงฮะ ดอกขนาด สิบเก้า มิล diameter ของดอกก็สามารถที่จะเจาะได้แบบง่ายๆเลย โอ้โห สุดยอดมากครับผม ซึ่งดูครับ นี่ฮะ ทะลุออกมาเป็นรู โอ้โห โคตรแจ่มอะ เครื่องตัวนี้ พละกำลังของมอเตอร์ brushless เขาแบบใช้ได้เลย คือเจาะแผ่นสำเร็จอันนี้ได้ ผมว่าการเจาะแบบโดยที่ไม่ต้องใช้การกระแทกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องง่ายเลยครับผม โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูการสกัดหรือว่าการ สกัดดอก กระเบื้อง หรือว่าสกัดปูนนั่นเอง ส่วนวิธีใช้งานโหมดการสกัดเนี่ยจะต้องปรับมาที่โหมดตัวนี้เพื่อไม่ให้ตัวเนี้ยหมุนไปตามสว่านนั่นเอง โดยการกดปุ่มสีแดงตัวนี้ แล้วเราก็บิดมาทางเครื่องหมายค้อนตัวนี้ครับผม แล้วก็ใช้งานได้เลย สังเกตที่ดอกครับจะไม่หมุน แต่ว่าเป็นการกระแทกแบบแรงๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะกันเลยครับผม เดี๋ยวจะสกัดแผ่นปูนชิ้นนี้ให้แบบเปิดด้านหน้าไปเลย โหโห แรงมากครับผม แทบไม่ต้องออกแรง โห ง่ายดายมากครับผม ดูความแข็งแรงของดอกที่เขาแถมให้มา ผมว่าไม่ต้องไปซื้อใหม่เลย ใช้ดอกที่เขาแถมให้มานี่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนดอกดู ไหนๆเขาก็ให้มาละ เราก็เปลี่ยนให้ครบครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกแบบ ปากแบน มันจะง่ายในการที่เราสกัดกระเบื้องเวลาเราจะเลาะแผ่นกระเบื้องอะไรออกเนี่ย เราก็ใช้ความแบนที่ปากตัวนี้นะสกัดมันก็จะง่ายแบบแหลมไม่ต้องการแบบกินลึก เราต้องการแบบสกัดผิวๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามา เริ่มดูกันเลย สบายๆเลยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายก็สามารถที่จะ สกัดได้อย่าง ง่ายดายครับผมด้วยแรงกระแทกของมอเตอร์ brushless ตัวนี้เป็น Hammer Drill ครับผม เดี๋ยวอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะปรับให้ดูผมแทบจะแบบไม่ต้องสาธิตเลยเพราะว่าการปรับโหมดแบบ เจาะกระแทกแล้วทำได้ขนาดนี้ผมว่าโหมดตัวนี้นี่แบบเป็นเรื่องง่ายกันเลยทีเดียวแต่ว่าไหนๆก็ทำแล้วเดี๋ยวก็ให้ดูกันเลยทีเดียวครับผมโดยการที่เราจะเปลี่ยนโหมดตัวนี้ ให้เป็นโหมดแบบเจาะธรรมดาโดยที่ไม่ใช้การกระแทกดูซิว่าจะเจาะตัวนี้เข้าไหมแต่ว่าต้องออกแรงเราเองครับผม เดี๋ยวจะใช้ดอกขนาด หกมิลในการเจาะ ปรับโหมดแบบไม่กระแทกครับผม แต่ว่าต้องใช้แรงเรากดสักนิดหนึ่ง การเจาะรูในแบบโหมดที่ไม่ใช้กระแทกผมแนะนำให้เจาะพวกกระเบื้องมากกว่าที่ไม่ต้องรับแรงกระแทกอะไรมากมายเพราะตัวนี้เป็นคอนกรีตผมแนะนำให้เป็นโหมดแบบโหมดกระแทกน่าจะเหมาะมากกว่าเพราะเราไม่ต้องออกแรงในการที่จะเจาะครับผมนั่นแหละการรีวิวสว่านสามระบบก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ การ ใช้งานก็ คล้ายๆกับสว่านทั่วๆไปแต่ที่ผมมาแนะนำให้ดูนั่นคือประสิทธิภาพของมอเตอร์ brushless ของสว่านตัวนี้ที่เขามีกำลังมาก ขนาดผมโถมน้ำหนักเข้าไปก็ไม่สามารถที่ทำให้มอเตอร์ตัวนี้หยุดหมุนได้นะถ้าเผื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมก็ทุกคนก็สามารถที่จะกดซื้อกดหากันได้ตามใจชอบกันได้เลยเผื่อจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ต้องการจะหา สว่านสามระบบไร้สายและนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมา สาธิตนอกสถานที่เพราะว่าเป็นสว่านไร้สายคือไม่ต้องพึ่งไฟฟ้านั่นเองแต่ว่าเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนแล้วก็นำออกไปใช้งานครับผมคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ เพิ่มเติมอีกนิดในส่วนของเรื่องการชาร์จแบตก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเพียงแค่ กดปุ่มด้านหน้าเท่านี้เท่านั้นเองแล้วก็เลื่อนออกมาฟึบแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับ เครื่องชาร์จโดยการ เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนแล้วก็ แค่นี้เองตัวนี้ก็จะเป็นไฟสถานะขึ้นโชว์ว่ากำลังชาร์จอยู่ครับผมถ้าไฟชาร์จเต็มเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเราก็ดึงออกมา ใช้งานได้เป็นปกติ เท่านั้นเองเมื่อนำกลับมาใช้งานเราก็เสียบกลับเข้าไปใช้งานปุ๊บ และสังเกตว่าตรงนี้เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องสถานะ แบต จะมีอยู่ด้วยกันสามระดับจะมีสีแดงสีเหลือง สีเขียวอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงใต้นี้ เราจะดูแบตว่าเต็มไม่เต็มหรือว่าใกล้หมดยังไงเราเพียงแค่กดใช้งานไฟสถานะตัวนี้ก็จะขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นกันนี่กดหนึ่งครั้งต้องระวังมือนิดหนึ่ง นี่ฮะตอนนี้ ผมชาร์จไปได้แป๊บหนึ่งก็จะได้ประมาณสองขีดหรือว่าเหลืออยู่ประมาณ เต็มนั่นเอง เราใช้งานไปก็จะลดไปตาม กำลังที่เขากินไฟครับผม นี่ฮะถ้าแบตเต็มก็จะขึ้นสามขีด จนมาถึงสีเขียวตัวนี้ โอเคสำหรับเรื่องการชาร์จแบตก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้